ฝ่าบาท
มึงเลิกเอา
อย่า
พระ
จะไปสิ่งไหน
อย่าไปฟังเขาแล้วเมียกับลูกจะอยู่กับใคร
ไออาร์ตห้ามหน่อย
อย่านะพี่
เร็ว
แล้วตัดสิน
อย่านะ
หยิบผู้สา
พี่ชาตรี
แล้วตัดสิน หยิบผู้สา
อย่า
หมายเอามาฆ่า ผู้พอ
พี่ชาตรี
แต่คนทั้งหลาย คงได้หัวเราะ ชาติเหี่ยวหอ ใจหาย
อย่าไปฟังเขา
ดีมากเพื่อน
จะทำได้หรือไม่
ฝ่า
อย่า
ครับท่านผู้
บาท
ทำแบบนั้นนะพี่
ชม ระหว่างภูษา
แล้วเมีย
เร็ว
กับยาพิษ
จะอยู่กับใคร ลูกจะอยู่กับใคร
ที่ ให้ทางเลือกของชาตรีเขาเลือกครับ
พี่ชาตรี ได้ยินฉันไหม
ถ้าหากว่าผม เลือกยาพิษ
อย่านะพี่ชาตรี
ยุติชีวิต สิ้นวัน
ขอบาทปราณีด้วย
เสียได้อดีต ความดัง
เฮ้ยอย่า
พี่ชาตรี
อย่า
แล้ว
ได้ยินฉันไหม อย่านะพี่
คงไม่ใช่ทาง สุดท้าย
ดีมากเพื่อน
พี่ชาตรีอย่าไปฟังเขาอย่าทำแบบนั้น แล้วเมียกับลูกจะอยู่กับใคร
เลือกพระแสง
อย่าทำแบบนั้นนะพี่ อย่า
จงหยิบขึ้นมา
แล้วตัดสิน หยิบพระแสง ชาตรีตัดสิน หยิบพระแสง
อย่านะพี่ชาตรี
ชักออกมาแทง
พี่ชาตรี
สร้างความตกใจให้กับทุกคนครับท่านผู้ชม
ชาตรี พี่ชาตรี อย่าทำแบบนั้น
ชาติ
ฝ่าบาทมาดีด้วย
เลือกพระแสง
มาดีด้วย
แล้วจ้วงแทง ไหลมากอง น้ำตาเอ่อนองตกใน
พี่ชาตรีได้ยินไหม เมียกับลูกจะอยู่กับใคร อย่าทำแบบนั้นพี่ชาตรี
ชาตรี น้องพี่
ขายันไม่ได้ ไฟธาตุเริ่มดับ
พี่ชาตรี
ห้าปาก พังงับ พังแง
ได้ยินเมียไหม
เป็นห่วงทั้งเมีย ห่วงเสียทั้งแม่
อย่าทำแบบนั้น
ฉากนี้มันทั้งแย่ ยกใหญ่
อย่าไปฟังเขาอย่าทำแบบนั้น อย่าไปฟังเขา เมียกับลูกจะอยู่กับใคร พี่ชาตรีทำใจดีๆไว้นะ
ช่วยไปฟังสวด รดน้ำศพ
อย่าพี่ชาตรี
ที่ตอน ที่จบ สิ้นใจ
พี่ชาตรี พี่ได้ยินฉันไหม
ชาตรี
อย่าไปเชื่อเขาอย่าทำแบบนั้น
เร็ว ชาตรีลาก่อน
พี่ได้ยินฉันไหม
ชาตรีลาก่อนนะแม่
เมียกับลูกรักพี่
จะ
แล้วเมียกับลูกจะอยู่ยังไงอย่า
กูสั่งให้มึงตายก็ต้องตาย
พี่ชาตรีอย่านะ อย่าพี่ชาตรีอย่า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 
ชาตรี
หมดเวลาทำการแสดงครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานเอกชัยราชันลิเกเลิกนะจ๊ะแม่จ๋า
เชิญ